กรณีซึ่งเข้าใจว่าเมื่อคืนใช่ไหมมีเป็นฉายโปรเจคเตอร์ไปที่สะพานพระราม8เรื่องหาเสียงเลือกตั้งนะก็ต้องแบบเรียนข้อมูลจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเพิ่งมาเจอเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมติดอยู่งานสถานทูต กับ EU นะก็เลยยังไม่ได้ให้ข่าวอะไรก็สรุปว่าจริงแล้วไอ้พื้นที่ก็เรียกว่าเป็น นะว่าไงนะ ได้ยินไหม คือจะมีพื้นที่สวนหลวงพระราม8กับพื้นที่ใต้สะพานพระราม8ที่เป็นลานว่างอยู่เนี่ยทั้งสองแห่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้ในการหาเสียงได้เพราะว่าจริงแล้วนโยบายของเราคือพยายามเปิดพื้นที่สาธารณะให้มากที่สุดนะที่จะให้ใช้หาเสียงอ่ะเพื่อจะได้เผยแพร่เรื่องการ รณรงค์แล้วก็ให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะทั้งสองที่นี้อยู่แล้วก็ทางเข้าใจว่าทางผู้เลือกตั้งก็คือทางท่านทิพานันท์สิริชนะนะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำหนังสือท่านขจิตมาก็ขออนุญาตใช้สถานที่ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระราม8ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราอนุญาตให้ใช้ปราศรัยหาเสียงแล้วนะและก็ได้มีการเข้าใจว่ามีแนบรูปรายละเอียดมา ซึ่งทางด้าน คือแนบรายละเอียดซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะ ขอใช้งานแล้วก็มีพูดด้วยว่าจะมีการฉายภาพข้อความ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดนะมีตัวเลขอยู่ซึ่งเข้าใจว่าตอนที่แล้วเราทางท่านสุพจน์ได้อนุญาตไปใช่ไหม ท่านสุพจน์ก็คือเป็นผู้ว่าการสำนักงานปกครอง ก็เข้าใจว่าตอนที่เราอนุญาตไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการหาเสียงปกติไม่ได้ทราบว่ามีการให้มีฉาย projection ไปบนเสาสะพานด้วยเพราะจริงแล้วตัวเสาสะพานเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้หาเสียงนะครับแล้วก็ตัวสะพานเนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนของสวนแต่เป็นส่วนของสำนักโยธาเป็นผู้ รับผิดชอบซึ่งพอเราทราบแล้วจริงแล้วก็คง ไม่อนุญาตให้การมีการฉายนะพอเราเห็นว่าจริงแล้วการฉายบนเสาเนี่ยอาจจะมีประเด็นในแง่ที่ว่าเรื่องคนขับรถไปขับรถมาเรื่องความสนใจเรื่องพื้นที่ที่อยู่นอกที่เรากำหนดไว้ก็ได้คงได้แจ้งมาแล้วว่า คงไม่ได้อนุญาตให้ฉายตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะหาเสียงในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรท่านสุพจน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับตามที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้นำเรียน ต่อสื่อมวลชนในเรื่องการ ขออนุญาตใช้สถานที่บริเวณ สวนหลวงพระราม8นะครับซึ่งตรงบริเวณนี้ทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็ได้ประกาศกำหนดเป็นสถานที่ สำหรับการปราศัยหาเสียงอยู่แล้วนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองหรือผู้สมัครมาขออนุญาตใช้นะครับก็กรุงเทพมหานครก็ไม่ขัดข้องนะครับแต่ก็ เงื่อนไขก็ต้องเป็นไปตามที่สำนักสิ่งแวดล้อมกำหนดของแต่ละสวนนะครับว่าอย่างเช่นกรณีการขอใช้ค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบเองนะครับกรุงเทพมหานครไม่สนับสนุนในเรื่องของค่าไฟนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่แต่ละสวนเป็นผู้กำหนดในหลักเกณฑ์ของการขออนุญาตใช้พื้นที่แต่ละแห่งนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่จะกำหนดคล้ายๆกันนะครับในเรื่องของค่าไฟต่างๆนะครับหรือหลักเกณฑ์อื่นๆเช่นในช่วงเวลาการขออนุญาตใช้นะครับอันนี้ก็จะมีเป็นหลักเกณฑ์ของแต่ละส่วนนะครับก็รายละเอียดอื่นๆทางท่านผู้ว่าก็ได้นำเรียนทางสื่อมวลชนทราบไปแล้วนะครับ
จริงแล้วก็อาจจะมีประเด็นคือถามว่า ผมว่าคงไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ถูกต้องอะไรนะทางผู้สมัครเองเขาก็ได้เขียนมาว่าจะขอฉายข้อความแต่เราอาจจะ ไม่ได้เห็นตรงนี้ชัดเจนนะเพราะตอนที่ขอมามันเรียกว่าคงมีคนขอปราศัยเยอะ เป็นพื้นที่กำหนดไว้แล้วเลยไม่ได้รู้ละเอียดว่ามีการขอฉายข้อความพอเราเห็นว่ามีการทำที่อาจจะไม่สอดคล้องหรือว่าอยู่นอกพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวคงแจ้งทางผู้สมัครไปนะเพราะในส่วนของกทมเองเนี่ยเราก็ไม่มีนโยบายที่จะให้มาฉายภาพบนอาคารของกทมนะเพราะว่ามันอยู่นอกเขตที่เราทำให้ ใช้หาเสียงแล้วมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็อาจจะมีผลเรื่องคนดูแล้วก็คนขับรถในแง่ของเรื่องความปลอดภัยอะไรที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ได้แจ้งมาแล้วนะส่วนเรื่องจะผิดกกตหรือไม่นี่คงเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับเราก็คงต้องมีการเสนอให้กกตอีกทีว่าอนาคตเรื่อง projection บนตึกใช้ได้ไหมแล้วก็คงไม่ได้เกี่ยวกับข้องเฉพาะกทมอย่างเดียวหรอกคงเกี่ยวกับเรื่องว่าไปเที่ยวไปฉายบนตึกเอกชนเป็นอย่างไรคิดค่าใช้จ่ายอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกกตต้องชี้แจงกับผู้สมัครอีกทีหนึ่งแล้วเรารับผิดชอบในส่วนของเราก็สรุปว่า มีการขออนุญาต นะในพื้นที่ซึ่งพื้นที่2พื้นที่เนี่ยใต้สะพานพระราม8กับสวนหลวงพระราม8เนี่ยเป็นที่อนุญาตให้ปราศัยหาเสียงเพราะในเวลาจดหมายที่ต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราตอบว่าการขอใช้สถานที่ปราศัยหาเสียงบริเวณสวนหลวงพระราม8ซึ่งเราคิดว่าเป็นการหา ปราศัยปกติ แต่เอกสารแนบเนี่ยเขามีพูดอยู่เรื่องการฉายข้อความก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนขอนะก็แต่ว่าเราอาจจะไม่ดูละเอียดตรงจุดนี้เราก็เลยอนุมัติว่าให้ใช้หาเสียงปกติได้แต่พอเราพบก็คงแจ้งว่าอันนี้มันอยู่นอกพื้นที่ที่เราอนุมัติไว้มันเป็นพื้นที่ของสำนักโยธาแล้วก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้พื้นที่นี้สำหรับการหาเสียงนะครับก็คงประมาณนี้คงไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากนะแล้วก็ไม่ได้มีการเอื้อประโยชน์ให้ใคร ก็ผมว่าทุกคนก็พยายามทำตามระเบียบนะแล้วก็พอมีข้อที่ต้องปรับปรุงแล้วก็แจ้งให้ทางพรรคก็ทราบครับ โอเคไหม
เดี๋ยวหลังจากนี้คือหนึ่งก็คือแจ้งพรรคกับสองคือแจ้งไปทางกกตด้วยเนอะ
เจ๊กกตต้องแจ้งไหมท่านสุพจน์
ผม
ผมว่าก็แจ้งเขาได้จริงไหม
เดี๋ยวทางกรุงเทพนครเองนะครับก็เดี๋ยวเราทำหนังสือแจ้งทางสำนักงานกตกทมทราบเป็นข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะแต่ณตอนนี้ก็คือเขาสามารถยังอยู่แบบนั้นได้ไหมคะ
ไม่ได้ฉายว่าต้องเรียนว่าอันนี้มันอยู่นอกพื้นที่เราอนุญาตถือว่าเราอนุญาตเฉพาะใต้สะพานกับในสวนหลวงพระราม8ส่วนการโปรเจกต์มาบนตัวสะพานเนี่ยเป็นเรื่องของสำนักการโยธาซึ่งรับผิดชอบอยู่ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะผมก็ต้องเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าจริงแล้วมันอยู่นอกพื้นที่เราให้ เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คงต้องให้หยุดการดำเนินการไปก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ในเงื่อนไขที่เราให้อนุญาตไปครับ
อย่างนี้ถ้าสำนักโยธาเขาอนุญาตเนี่ยสามารถทำได้เหรอคะเพราะว่าเห็นนายอิทธิพรก็บอกว่าถ้าสำนักโยธาหรือว่าแบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุญาตทำได้
ครับก็คงคือก็สำนักโยธาต้องคุยกับผู้ว่าแหละว่าอนุญาตหรือเปล่าถูกไหมแต่แนวคิดปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่ผมอนุญาตไปตอนแรกอ่ะถูกไหมงั้นเดี๋ยวจะมีคนมาขอฉายบนตึกทั่วไปหมดเลยอย่างเงี้ยเราไม่ได้ดูละเอียดว่ามีการฉายไฟ พอฉายไฟปุ๊บ มันนอกพื้นที่เราก็บอกโอเคนั่นก็ขอให้หยุด ถ้าผมว่าอย่าไปถามเรื่องความลำเอียงเลยนะผมว่ามันมีที่มาที่ไปอ่ะมันไม่
อันนี้ก็คือเหมือนผ่านไปใช่ไหม
ก็คือเป็นบทเรียนไงว่าคงต้องละเอียดมากขึ้นนะต่อการขออนุญาตอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเชื่อว่าเขาเองคือเราจะไปกล่าวโทษทางผู้สมัครก็เพราะเขาเขียนมาแล้วด้วยไงในนี้เขาก็มีถ้าเราดูเอกสารเขาเขียนว่ามันเป็นตัวเล็กๆว่าฉายไฟอยู่เงี้ยแต่เนี้ยผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ดูละเอียดเราคิดว่าไปขอปราศัยหาเสียงปกติอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆก็คือว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่พิจารณาเอกสารไม่รอบคอบอะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดดูจดหมายที่ให้ไปเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเป็นการขอใช้สถานที่เพื่อปราศัยหาเสียงนะแต่ว่าติดจุดมุ่งหมายที่เขาเห็นก็คือเขาบอกว่าใช้หาเสียงแล้วก็มีรายละเอียดเงื่อนไขแนบท้ายไปเหมือนกันว่าให้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะผมว่าอย่างนี้ไม่มีการลำเอียงอันนี้ยืนยันนะไม่มีการลำเอียงไม่มีการเทคไอ้ช่วยคนไหนอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในแง่ของการสื่อสารใช่ไหมก็ต้องบอกถามว่าผิดพลาดไหมผมว่าจริงแล้วก็ถึงขนาดผิดพลาดมันก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกอาจจะเป็นมีข้อที่แบบรายละเอียดที่ไม่ชัดเจน แต่ผมว่าทุกคนมีเจตนาดีที่อยากจะให้การสื่อสารเนี่ยปราศัยหาเสียงเนี่ยเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ครับนะ
อาจารย์หนังสือที่ขออนุญาตมาค่ะเขาระบุมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะแล้วก็เขาระบุ
8 ถึง 12ใช่ไหมท่านสุพจน์ครับ
อ๋อเขาระบุไหมคะว่าก็คือจะติดตั้ง8 ถึง 12อะค่ะ
เขาบอกงี้เขาบอกว่าเพื่อการจัดเตรียมสถานที่ขออนุเคราะห์ใช้สถานที่บริเวณลานริมแม่น้ำ ตั้งแต่8 ถึง 12ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มถึงตี 2แล้วมีค่าติดตั้งระบบแต่เขาขอพื้นที่ริมน้ำนะซึ่งเนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่เราให้แต่เขาไม่ได้บอกว่าขอเสา แต่ว่าคือในจดหมายไม่ได้พูดถึงว่าขอเสา
รูปที่ถ่ายมาก็ไม่ได้มีเสาด้วยเลยใช่ไหมคะหรือว่ามี
แต่ที่บอกว่าฉายไฟ
ฉายภาพมีอยู่มีเขียนลูกศรไป
อ๋อมีเขียนลูกศรคือภาพมันมีแต่
ใช่ใช่แต่ผมว่าเราก็อาจจะจินตนาการไม่ถึงนะถ้าเราเห็นรูปนี้เราคงจินตนาการไม่ถึงว่าจะมีการฉายไฟบนเสาอะไรเงี้ยผมว่าจริงแล้วก็ต้องบอกถ้าเกิดคนกังวลว่าเรา take favor ใครไม่มีนะ ไม่มีความประโยชน์หรือจะไปช่วยใครถือว่าแต่ว่าจุดมุ่งหมายเราคือเราประกาศพื้นที่นี้เป็นหาเสียงแล้วก็เข้าใจว่าเขามาหาเสียงปกติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดอ่านละเอียดอาจจะเห็น ถ้าอาจจะเอ้ยทำไมถึงตี 2อะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็ถือว่ามันก็เป็นบทเรียนที่ต้องมาดูให้ละเอียดขึ้นต่อไปนะครับ
หนังสือขออนุญาตมาถึงวันที่เท่าไหร่
8 พฤษภาเอ้ยเขาลง8 พฤษภาไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะ
วันที่8ครับ
8นะ
เป็นการขอภายในนามของพรรคหรือว่าตัวแค่ผู้สมัครคะ
เขาลงนามโดยผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อครับ
คุณทิพานันท์
ใช่ฮะแต่ไม่เป็นไรผมว่าก็คือเขาก็เขียนมาตามระเบียบนะแล้วเราก็มีการเพราะนั้นไม่ได้มีการที่แบบทำอะไรที่ไม่ได้มีการแจ้งในการผมว่าทางเราพิจารณาก็คิดว่าเราพิจารณาตามกรอบที่เราบอกพื้นที่นี้ เพราะเราบอกให้ใช้พื้นที่ใต้ลานแต่เราไม่ได้บอกให้ใช้เสานะ มันผมว่าถ้าเกิดเรากังวลเรื่องเราไปช่วยใครไม่มีนะแล้วเราก็ไม่มีเหตุผลเราจะไปช่วยใครเลยแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอยู่ดีมาขอฉาย เขาขอใช้พื้นที่ใต้สะพานนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องความคลาดเคลื่อนเรื่องการสื่อสารหนึ่งนะเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะพอเห็นปุ๊บเราก็รีบดำเนินการ ถ้าเกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีคนขอมาหลายพื้นที่เหมือนกันนะและรายละเอียดเราไม่รู้จริงว่าเขาจะทำอะไรบ้างครับ
ตามระเบียบเราไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรเพิ่มเติมกับทางการฉายในครั้งนี้ได้เลยใช่ไหมคะนั่นหน้าที่ของกทมนะคะ
ก็เดี๋ยวคงไปดูอีกทีนะเดี๋ยวให้ท่านปลัดไปดูอีกทีว่าจะทำอะไรได้เพิ่มเติมแต่ว่าก็คือเรามองไปในอนาคตแล้วผมว่าจริงแล้วมันก็คงเป็นความเข้าใจถ้ามองจริงความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันทางผู้ยื่นอาจจะว่าเราอนุญาตให้ฉายไฟทางเราก็ไม่รู้ว่ามีการฉายไฟ จะอาจจะแบบความคลาดเคลื่อนตรงนี้นะครับ ก็ปรับความคลาดเคลื่อนก่อน
พรรคการเมืองอื่นมีการทำหนังสือมาขออนุญาตใช้สถานที่
อ๋อต้องขอทุกที่แล้วถ้าเป็นที่ของเรานะทุกที่ต้องขอแล้วก็มีใช้ลานคนเมืองมีอะไรเงี้ยก็มีทุกที่ครับ นั้นก็ต้องฝากอย่างนี้ว่าถ้าเกิดขอคือก็ขอในพื้นที่กำหนดไม่สามารถเอาไปทำนอกพื้นที่กำหนดได้นะครับ
จากเอกสารนี้คือยืนยันชัดเจนว่าเป็นของผู้สมัครของพรรคไม่ใช่แฟนคลับของพรรคใช่ไหมคะที่ดำเนินการ
น่าจะเป็นตัวเลขหนังสือที่เห็นนะผู้สมัครนะครับ
คนฉายอะค่ะเป็นคนของพรรคหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่
โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยฮะ อันนี้ไม่ทราบนะ
ทางสำนักโยธาทราบไหมคะว่าโดยขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงอะ
คือจริงแล้วมันเป็นพื้นที่สำนักโยธาแต่สำนักโยธาเข้าใจว่าไม่ทราบเรื่องนี้มั้ง
ไม่
ไม่ทราบเพราะว่าเขาตั้งตัวฉายได้ตั้งอยู่บน ใต้สะพาน
ในสวน
คือหลังจากมีจดหมายมาเสร็จอะค่ะมีบุคคลมาแสดงตัวหรือพูดคุยกับทางสำนักโยธาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะว่าโอเคเราจะเริ่มไปติดตั้งแล้วนะหรือว่า
สำนักโยธาไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่าไอ้พื้นที่มันเป็นพื้นที่อยู่ใต้สะพาน
ครับในสวน
เกี่ยวไหมท่านสุพจน์วันนี้ผมไม่รู้รายละเอียด
มันพื้นที่ที่ตั้งมันอยู่ในสวนครับนะ
ครับ
ขอไมค์นิดนึง
เมื่อวานนี้เขา
อ๋อพื้นที่ตั้งอยู่ในสวน
ครับ
อ๋อพื้นที่ตั้งอยู่ในสวน
ใช่ไง
เมื่อวานนี้เขาฉายไปกี่นาทีคะแล้วทางกทมเข้าไประงับยับยั้ง
โอ้ผมไม่ทราบนะผมไม่รู้กระทั่งเช้าแหละ ทราบไหม
ผมไม่ทราบครับ
ครับ โอเคนะครับ ส่วนดำเนินการเดี๋ยวคงให้ท่านปลัดดูแหละว่าต้องดำเนินการไงต่อนะแต่ว่าก็คือยุติแล้วก็ต้องฝากเตือนท่านสุพจน์ด้วยว่าก็ต้องอยู่ในกรอบที่เราให้กำหนดที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรเป็นประเด็นนะผมว่าเรื่องนี้ก็คงก็เป็นบทเรียนนะแล้วก็คงต้องแต่ต้องยืนยันว่าไม่มีการไป favor ใครนะแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลยที่จะไปช่วยเหลือใครเพราะเรายืนยันในเราต้องเป็นกลางอะครับ
ของสำนักโยธามีเสาอื่นสะพานอื่นอะไรที่เป็นไม่ใช่ภาคพื้น
บานเลยฮะโยธาก็มีสะพานข้ามแยกก็เยอะแยะหมดเลยไงถูกไหม
เยอะ
แล้วตอนนี้มีแบบหนังสื คำขออะไร
ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่นอกพื้นที่ไงคือบังเอิญไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงพื้นที่ที่เราอนุญาตพอดีไอ้สวนหลวงพระราม8กับใต้สะพานพระราม8ใช่ไหมเขาเลยเข้าใจว่าอันเนี้ยคืออยู่ในพื้นที่นี้ครับจริงๆแล้วผมว่าไม่ได้มีเจตนาทุจริตอะไรนะก็ทำในกรอบที่อนุญาตนะแล้วเราก็อยากจะทำให้เร็วคือว่าขอมาปุ๊บเนี่ยผมไม่อยากให้ช้าก็รีบพิจารณาแล้วก็ออกไปอะไรเงี้ย มันเข้าใจว่าเป็นรูปแบบหาเสียงธรรมดานะครับ
พวกหนังสือคำขอใช้สถานที่ตอนนี้เคลียร์กันหมดหรือยังคะว่ามีการ
ถ้าสมมติว่าเคลียร์หมดยังไม่มีอะไรค้างมั้ย
ไม่มีครับท่าน
ครับเพราะว่าเวลามันเหลือไม่กี่วันแล้ว
คือ
แต่ว่าถ้าเกิดดูเจตนารมณ์กทมเราให้พื้นที่คราวนี้เยอะมากนะเราพยายามเปิดให้หมดเลยมากกว่าคราวที่ผ่านๆมาเยอะใช่ไหมผมว่า20-30 จุดเลยอะเพราะเราสนับสนุนเรื่องการ ให้ใช้พื้นที่ในการให้ข้อมูลประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ลูกศรนิดนึง
แต่ว่าเราอาจจะจินตนาการไม่ถึงหรอกว่าจะไปฉายบนอะไรเงี้ยอาจจะนึกว่าฉายในพื้นที่สวน
อ๋อ นึกว่าเป็นแนวราบไม่ได้คิดว่าเป็นแนวตั้ง
ไม่แน่ใจ ครับ
อ๋อ
แล้วผมว่าไม่ได้มีเจตนานะแล้วผมว่าทางผู้ยื่นเขาก็แสดงมาเหมือนกันไงเขาก็ไม่ได้ปกปิด แต่อาจจะไม่ได้เยอะเราเองก็ไม่อาจจะนึกไม่ถึง
ค่ะ
ถ้าผมว่าก็ต้องถ้าปัจจุบันผมมองว่าก็ ไม่ได้มี ไอ้เจตนาที่ไม่ดีทั้งสองฝ่ายนะครับ เห็นไหม เห็นแล้วเข้าใจไหมเนี่ยเห็นแล้วก็นึกภาพไม่ออกเลยนะว่าจะฉายอะไร
เรามาขีดเอง
ไอ้สีชมพูขีดเอง
ค่ะอ๋อแต่ว่าใน
ไฮไลท์ขีดเอง
เอกสารที่เขายื่นว่าเขาขอฉายไฟมีแค่นี้แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยค่ะเช่นข้อดำเนินการหนึ่งสอง
เขาไม่ได้บอกว่าฉายไฟนะเขาบอกขอใช้งาน
ขอใช้งาน
ไม่เป็นไรนะผมว่าก็ โอเคอาจจะเรื่องเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะผมว่าคือถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าเขาจะฉายเนี่ยคงไม่ให้อยู่แล้ว
อ่า
ถูกไหมเขาเองก็นึกว่านี้ชัดเจนแล้วว่าจะฉาย
ก็คือเห็นหลักการที่ปรากฏ
ใช่ใช่
แล้วรายละเอียดหน้าอื่นมีไหมคะที่เขาบอกว่าขอทำอะไรยังไง
ก็ขออนุญาตใช้สถานที่ ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระราม8ก็ตามปกติฮะ format ก็ขอธรรมดา
ขอ format
ธรรมดาไม่มีอะไรนะผมว่าคือมีการขอ แต่ว่าการสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงว่า
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าจะฉายบนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าจะมีการฉายบนเสาอย่างชัดเจนไหมคะ
บอกไหม
ไม่มีระบุใช่ไหม
ไม่ได้มีครับ
ไม่ได้ระบุในเอกสารใช่ไหมคะ แต่มีแนบ
แต่ก็มีประเด็นนะคือเขาพูดถึงตีสอง ถ้าเกิดปลาสายคงไม่ถึงตีสองมั้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดลงละเอียดเนี่ย ระหว่างบรรทัดอาจจะมีที่
ตอนนี้
ไม่เป็นไรนะผมว่าคือต้องบอกว่าไม่ได้มีเรื่องปฏิบัติแล้วก็มีการส่งเอกสารมานะครับแต่อาจจะมีเรื่อง
ความคลาดเคลื่อนในการเข้าใจผิด
การ
ไอตัว
คือท่านสุพจน์ก็งานหนักมากนะตั้งแต่เลือกตั้งมีกระบวนการเยอะแยะหมดเลย